สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนัก kiteboard มือใหม่นะครับหลังจากที่เรียนจบไปแล้วเนี่ย แล้วก็ กำลังมองหาบอร์ดเพื่อที่จะไปฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับเพื่อพัฒนา เลเวลของตัวเองนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยควรจะเลือกบอร์ดที่กว้างๆไว้ก่อนนี่อย่างลำนี้นะครับ อย่างเนี้ยบอร์ดเนี่ยเขาจะกว้างประมาณ สี่สิบสองเซนติเมตรนะครับแล้วก็ ความยาวเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซนนะครับสังเกตง่ายๆบอร์ด สำหรับมือใหม่เนี่ย ควรที่จะ ดูนะฮะเรายกขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแบน นะฮะมันจะไม่โค้งนะครับถ้าเป็นบอร์ดที่โค้งเนี่ย มันจะฝึกหัด ยากมากกว่าดูนะครับแบบนี้ดูเห็นไหมฮะสังเกต ว่าบอร์ดเนี่ยเขาจะโค้งแบบนี้จะเป็นบอร์ดสำหรับ wake style นะครับก็คือสำหรับเอาไว้เล่นฟรีสไตล์ครับมันจะถ้าเราเอามาเอามาหัดเล่นเนี่ย มันจะยากกว่าเพราะว่ามันจะขึ้นลมยากนะฮะแล้วก็เราจะ control เราจะ ประคองบอร์ดเนี่ย ยากมากกว่านะครับทีนี้ พอเรา ไล่เลเวลได้นะครับ พอเราไล่เลเวลได้เนี่ย เราอยากที่จะเปลี่ยนมาเป็นบอร์ดที่มันสั้นลงแคบลงนะครับเหมือนเดิมดู อย่างเงี้ย ไซส์เล็กลงนะครับแต่ยังแบนอยู่เห็นไหมฮะอันดับแรกเลยคือพยายามเลือกบอร์ดที่แบนๆไว้ก่อน นะครับเลือกบอร์ดกว้างๆแล้วก็แบนๆไว้นะครับอย่าอย่าเลือกบอร์ดที่แคบ นะฮะพยายามให้บอร์ดเนี่ยกว้างไว้แล้วก็แบนๆนะฮะเราจะสามารถ ฝึก ได้ ไวขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ น้ำหนักของผู้เล่นนะครับน้ำหนักของผู้เล่นเนี่ยมีส่วนมาก เราน้ำหนักเยอะ อย่าเลือกบอร์ดที่มันเล็กเกินไปนะครับ พยายามเลือกบอร์ดให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ แล้วเราจะสามารถฝึกหัดได้ไวขึ้น ขอบคุณมากครับ